2 ปีในการพัฒนา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ
4 กรกฎาคมพุทธศักราช 2554 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ก็เพิ่งทำเสร็จนะคะแต่ว่าก็มันก็ยังไม่ค่อยแห้งนะหน้าตาก็ขี้เหร่มากนี่
ให้คณะกรรมการมูลนิธิทันตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะผู้วิจัยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลผลการดำเนินงานของมูลนิธิ
นะ หน้าตามัน ด้านข้างนะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้
และถวายรายงานโครงการนวัตกรรมอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในช่องปาก พร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์เจลลี่โภชนา
มาบีบกันเลยค่ะ
เพื่อพระราชทานให้แก่ผู้ป่วยมะเร็งในช่องปากทั่วประเทศจำนวน 840,000 กล่อง
ก็ไม่สโลว์นะคะ กลิ่นก็ไม่หอม เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกนิดนึงนะ
อย่างพระองค์ท่านก็ทรงตรัสอยู่หลายเรื่องนะคะทรงมีพระราชดำรัสอยู่หลายเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือทรงชื่นชมนะคะ ให้กำลังใจกับทีมงานนะคะ แล้วก็ทรงให้พระบรมราโชวาทด้วยว่า ถึงแม้ว่าผลิตภัณฑ์จะออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงต้องมีการปรับปรุงต่อไปอีกนะคะ เวลาจะปรับปรุงหรือว่าทำงานนวัตกรรมอะไรก็ตาม
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ขอให้มีความ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย